โอเคงั้นเดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่ก้า ครับ
เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามันมีหลุดไปขออนุญาตไม่ลงไม่ลงนะคะ อ่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมือชนนิดนึงครับชนนิดนึง
อ่ะแนะนำตัวทีละคนค่ะฝั่งนู้นก่อนก็ได้ลูก
ได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อฮิวนะครับผม ภูวิชาญครับรับบทเป็นคิมในซีรีส์เรื่องด้วงกับเธอครับ
เย้
เสียงดังหน่อยนะลูก
ครับทีฮิเรตินะครับรับบทเป็นโต้งครับ
ปอสุภการนะครับรับบทเป็นฉินครับ
ตีตีวันพิชิตนะครับผมรับบทเป็นด้วงครับ
เวฟธนพันธ์ครับรับบทเป็นแปะครับ
ออโต้สอนนันท์รับบทเป็นมาวิสครับ
น็อตชัชพลรับบทเป็นเจตนาครับ
ใครพอจะเล่าเรื่องย่อคร่าวๆให้พี่ฟังได้ไหมก่อนที่เราจะได้ดูคืนนี้ ไม่เอาคร่าวๆนะลูกไม่ต้องเล่าตอนจบ
เอาคร่าวๆนะครับเรื่องย่อคือ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเรียนอยู่มัธยศิลป์ อ่ะนี่แบบคร่าวๆเลย ไปตามจีบ
เด็กคนนั้นชื่ออะไรลูก
ชื่อด้วงครับชื่อด้วงไปตามจีบคนชื่อฉินที่อยู่คณะ ดุริยางค์ปีหนึ่งเหมือนกันเอกแจ๊สครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาตกหลุมรัก จริงเข้าจริงๆเพราะว่าเป็นประมาณนี้แต่ว่า
จีบยังไง
คือมันก็ จีบแบบว่ามีแบบแผนการใช่แต่ว่าในส่วนนี้คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนที่พี่กาเติมเข้ามา ไม่ได้ระบุไว้ใช่ครับผมก็ อยากให้ทุกคนรอดูดีกว่าว่าแบบ มีหลายแผนการมาก
เลย
ใช่ครับ
ซึ่งคนจีบไม่เก่งอย่างติได้ยังไง
เพราะว่าน้องด้วงเนี่ยมีเพื่อนๆคอยช่วย ใช่เพื่อนเขาก็ ช่วยได้ครับช่วยได้ บางทีเอ้ย บางคน
ดีนะ
บางคน
มันก็จะมีในแต่ละครั้งที่แบบว่าเพื่อนคนนี้ ปรึกษาได้เพื่อนคนนี้ปรึกษาได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ตามที่ใจเราหวัง ใช่ครับ
ฝั่งเพื่อนเราเก็บไว้ก่อนฝั่งนู้นก่อนดีกว่าพี่ขอแนะนำเพื่อนฝั่งเราหน่อยค่ะ
ครับนี่ชื่อโต้งครับอันนี้ชื่อคิมแล้วก็เป็นทีกับพี่ฮิวครับ
ทำไมเรามาเป็นเพื่อนรักกันได้สามคน
อ๋อคือเอาจริงเราเป็น เพื่อนกันมาก่อนเข้ามหาลัยอยู่แล้ว
เฮ้ย
จริง ใช่เป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่ energy เข้ากับเราด้วย
ถ้าในบรรดาสามคนใครจีบเก่ง
ผมว่านี่
ผมว่า
เขาเอาจริงเขาแอบ
ร้ายกาจ
แอบร้ายอยู่
แอบร้าย
เขาบอกผมร้าย
เฮ้ย
ไม่
คือ
ขอมุกจีบหน่อย ขอมุก
เอาละหมอ
เอาละหมอฟันผม
เริ่มลอย เลิกลากเลย
เริ่มลอย
เสียชื่อ
จริงๆเรานิ่งๆก็มีเสน่ห์พอจะจีบอยู่
เอ้ย หมอฟัน
ไม่คือ เป็นคือสามคนเนี่ยเอาจริงไม่ได้มีใครแบบแพรวๆขนาดนั้นแต่ว่าถ้าที่สุดได้เป็นคนนี้ ใช่
แล้วอย่างพี่ป๋อล่ะคะจีบเก่งไหมคะ
ผมจีบไม่เก่งครับรอให้คนมาจีบเก่งมากกว่า
อยากจีบพี่ป๋อต้องทำยังไงอ่ะ
ให้พี่ป๋อ
เขาถาม
อยากจีบพี่ป๋อต้องทำไง
ทำยังไง โห
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน
ชอบคนยิ้มแฉ่งไหม ชอบไหมคะ
ก็ดีครับก็ดี
ชอบคนอารมณ์ดีไหมคะ
ก็ดีครับก็ดีครับ
คนตลกคนตลกไหม
เท่
นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ได้ครับก็ได้
สดใส
สดใส
หรือว่าเป็นคนตลกไหมพี่ป๋อ
ตลกนี่ โดนเส้นเลย
ไม่ผมรู้ว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบคนเบียว
เราก็เลย
จริงเขาชอบช่วงนี้ที่ติดเป็นเนี่ยคือเรารู้ไงว่าเขาชอบ
อันนี้หมายถึงซีรีส์หรือว่า
ชีวิต <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเราคือปกติเราชอบคนแบบตลกน่ารักแบบเฮฮาอะไรอย่างนี้เราก็แบบเราก็ชอบทำ action นี่คล้ายๆพี่ชายคนหนึ่ง พี่ชายคนนั้นก็สอนมาเหมือนกันเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่ป๋อพี่ถามหน่อยพอ character เรื่องเนี้ยมันต้องนิ่งถูกไหมคะแล้วพอต้องมาเจอกับเนี่ย นึกออกปะมันตลกอะไรอย่างเงี้ย
แบบคนตลก เอาจริง ยากเหมือนครับบางครั้งคือเราต้องแบบ เข้าถึงแบบตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเอาจริงฉินอะ ไม่ใช่แค่ว่านิ่งอย่างเดียว แบบข้างในมัน
รู้สึกไปด้วย
มันรู้สึกนะแต่ว่า มัน express ยากมากประมาณนึงเลย
ถ้าชีวิตจริงมีคนมาตามจีบแบบนี้เรา จะจัดการยังไงดีคะ สมมุติในชีวิตจริงอันนี้มันเป็น
ก็ คือ โห เราคงรู้สึกว่าก็เป็นสีสันในชีวิตดี
ชอบไหม
ถ้าเป็นพี่ป๋อ
ครับ
ถ้าด้วงมาจีบพี่ป๋อพี่ป๋อจะเลือกไหมเป็นพี่ป๋อนะ
ขอแบบ ขอดูก่อน ดูไปเรื่อยๆถ้าถึงแบบจุดหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ยแต่เขาจริงใจนะพี่ ด้วงอ่ะ
พูดว่าด้วงไง
อ๋อใช่ด้วงไง เแบบจริงจังแล้วก็จริงใจอาจจะไม่ชอบมั้งผม
อ้าวถ้าพี่ป๋อไปเลือกด้วงเขาอาจจะไม่ได้เลือกตี
อ๋อ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเข้า
เอามาเข้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้เมื่อกี้ตีเขาบอกแล้วว่าเป็นฝั่งจีบเก่ง มีเพื่อนคอยจีบ
อ่ะเพื่อนคนไหน
เพื่อน
อะไรยังไง
ระหว่างเวฟกับน็อตใครจีบเก่งกว่ากันบอกมาเลยน็อต
โอ้โหโยนให้เพื่อนเลย
ทำไม
จริงเมื่อกี้เขาก็พูดอยู่ว่าเขาเป็นโค้ช
เออเขาบอกเขาเป็นโค้ช
แต่เป็นโค้ชไม่จำเป็นต้องลงสนามนะ
เดี๋ยวนะทุกวันนี้เราไม่ได้ลงสนาม
เราได้เอาชีวิตจริงของเราอะมาแบบเขาเรียกนะเสริมในซีรีส์ไหมเออ
ก็เล่นเป็นตัวเองดี
อ่า
ตรงไหนที่เป็นตัวเองที่สุดในเรื่องตรงไหน
ก็น็อตเป็นคนเฮฮาใช่ครับเป็นคนเฮฮาเป็นคนแบบว่าชอบเล่นชอบอะไรอย่างนี้
ยากไหมเพราะมันจะมีจังหวะแบบเขาเรียกนะโป๊ะปากกันอะเวลาเล่น
ก็ช่วงแรกๆก็ยากอยู่ครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นจะแบบว่า เวฟกับตีอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วพอแบบว่าได้เริ่มถ่ายได้เริ่มอะไรไปก็หลังๆนี้ก็มองตาก็รู้ใจแล้วครับ
ตามผม
นะ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างเวฟล่ะลูกจีบเก่งไหมลูก
ไม่ค่อยเก่งครับ แต่ช่วยเพื่อนจีบครับ
อ่า
แต่ว่าเพื่อนก็ทำไม่ค่อยได้
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ไม่เพื่อนไม่ค่อยทำครับชอบกลัวหายไปเลย
เพื่อนไม่ค่อยทำ
เวฟอาจจะหมายถึงว่าบอกแผนไปแล้วแล้ว
ชอบ
บอกไปแล้วเพื่อนไม่ค่อยทำ
ด้วง
ด้วงไม่ค่อยทำตาม
กลัวอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ลองทำดูนะเผื่ออาจจะสำเร็จก็ได้
เออใช่อ๋อหมายถึงด้วงใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อ
จะอะไรจะเป็นอะไร
ไม่คือด้วงเขาขี้กลัวไงเขาแบบคิดเยอะแบบทำแบบนี้ไปแล้วเขาจะเป็นเขาจะชอบหรือเขาจะเดินหนีเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เออ
ไม่เป็นไรลองอีกคนหนึ่งอ่ะลองโต้ดู
อ่ะ
โต้สามารถช่วยเขาได้ไหมให้ช่วย
ได้ถ้าเกิดให้โต้ช่วยจีบฉินนะก็สามารถทำได้เหมือนกัน
เขาจีบได้เหรอลูกเขาโดนปกติโดนจีบ
เออ
เรารู้ไงว่าเราโดนจีบแล้วเราชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน ชอบแบบนึงชอบแบบไหน
โอ้โห
ไอ้ที่โดนจีบมาชอบแบบไหนชอบแบบไหนที่เราโดนจีบมาช่วงหลังๆ
แบบให้ดอกไม้อะไร
เป็นแนวไหนหรอ
เออแบบให้ดอกไม้อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออให้ดอกไม้ให้ดอกไม้
อ๋อ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเวฟบอกว่าเวฟได้มีบอกใช่ไหมบอกแผนว่าแบบคนจีบยังไงอยากรู้เวลาหนูจีบพี่บอกเขาอะ
ขอสักมุกลูก
เวฟแบบเออ
โอ้ย
เพราะโดยปกติพี่ search ในโซเชียล
ต้องดูใช่ไหม
เป็นเจ้าพ่อวลี
เออเจ้าพ่อวลี
วลีวันนี้ของวลีเด็ด
วลีเด็ดหนึ่งคำหนึ่งประโยค
เออดีไม่เท่าเล่าไงก็ไม่เท่ครับ
นี่ ดี
เลิศอ่ะ
ดีไม่ได้ เออ
ในซีรีส์จะได้เห็นวลีเด็ดจากเวฟเยอะไหม
แน่นอนครับ
โอ้โห
คิดเองไหมคิดเองไหม
ก็มีคิดเองครับหมดเลยครับ
คือหลาย ๆ อันเลยที่เวฟคิดเองแบบ improvise ในซีนเลย
อ่ะ น็อตนะคะเวลาจีบ
มีแน่นอน
เวลาจีบจีบยังไงเวลาที่เรา จะจีบใครอย่างเงี้ยลองหันไปมองแล้วจีบดู
หมายถึง
ในชีวิตจริงเห็นบอกว่าเอ้ยเป็นคน
ไม่หมายถึงเอาวลีเรามีวลีจีบไหม
อ๋อวลีจีบ
เออ
ก็ถ้าเป็นวลีจีบก็ช่วงนี้ก็ใกล้ๆเทศกาลแล้วด้วยก็ ตรุษจีนนะไหว้หมู แล้วเมื่อไหร่จะพาหนูไปไหว้แม่
เธอไหว้แม่เขาแล้ว อ่ะลองสิ
เฮ้ย
ในการไหว้แม่ใหม่ อ่ะเนี่ยแม่
แม่อยู่อันนี้ให้แก้ตัว
อ่ะ อ่ะแม่จริงๆแม่จริง
แม่จริง
อ่ะแม่จริง
คือจริงๆต้องเล่าก่อนวันนั้นคือไม่รู้จริงๆว่าเป็นแม่ คือคิดว่าเป็นแม่หมามีก็เลยแบบว่าทำอย่างนั้นไปก็คือกราบขออภัยตรงนี้ด้วย
วันนั้นแม่เขามาเหรอ
แล้วแบบไปทำอย่างนี้ใส่อ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็เอาวลีติดมาใช้ไหว้แม่
เออ
ใส่แม่โต
วันนั้นไหว้แม่เขายังไง
โอ้โหแล้วแบบลั่นห้องเลย
อ่ะอันนี้ได้ผลไหม
ก็ต้อง
ได้ผลไหมคะ
ถามว่า แม่
จะพาไปไหว้ลูกโตจะพาไปไหว้แม่ไหม
แม่ก็บอกว่าน่ารักดี
วาเลนไทน์สบายแล้วเว้ย อ่ะอย่างวันนี้จะได้ดูตอนแรกกับแฟนๆบอกแฟนๆสิว่ามันมีความสุขแค่ไหนฟินแค่ไหน
ครับ
ดูจากหน้าติได้ค่ะทุกคน
ติฟินตลอดอยู่แล้วแหละ
ฮะ ใช่ติก็ฮอปเป็นประจำอยู่แล้ว ต้องถามฝั่งเขาถามฝั่งเขา
โอ้โห
แต่หนึ่งอย่างที่พี่อยากรู้ว่าเขินกันไหมเวลาต้องเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยอันนี้อยากรู้จริง
มันมีจังหวะเขิน จริง ก็หลายจังหวะอยู่ครับเพราะว่า
ส่วนมากใครเขินใครระหว่างพี่
ส่วนใหญ่อะติจะเขิน เพราะว่าบาง action บางจังหวะเงี้ยเราไม่ทำในชีวิตจริง
อ่าฮะ
แต่ว่าในซีรีส์เราทำ
ก็เดี๋ยวลองทำในชีวิตจริงดู
เอ้ยแต่ชีวิตจริงเดี๋ยวนี้ก็เริ่มทำบ้างแหละ แบบบางที
อย่างเมื่อกี้จับมือเขินไหม
ฮะ
ที่เขาจับมือเขาแล้ว
ตื่นอันนั้นตื่นเต้นมาก เพราะว่ารู้สึกว่าไม่แทบไม่เคยแบบจับมือออกแบบ
ออกสื่อ
สาธารณะใช่
ใช่
ครับ
แต่หลังจากนี้ก็คือน่าจะแบบไม่หายตื่นเต้นแล้ว
ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่
แล้วก็ดึงกระดูกหลุดแล้วลูก
แป๊บนึงพี่ตีมือไม่ว่างใช่ไหมลูกลองหาอะไรจับดู
เดี๋ยวจับมืออย่างนี้
แล้วยังบอกมีเขินไหม
เอาจริงมีครับมี แต่บางครั้งแบบ เราอาจจะเก็บไว้อยู่
เวลาเขินพี่ขวัญเป็นแบบไหน
เราเอาจริงเราเป็นคนเก็บมาได้ค่อนข้างเก่งเลย
พี่อยากรู้ว่ามันจะพี่จะได้รู้ว่าพี่พี่ป๋อเขินแล้ว
ส่วนใหญ่ก็คงยิ้มละมั้ง
คนข้างเขินตลอดเวลา
ทำไมติ
ฮะ
ตีรู้ไหมว่าตอนไหนพี่ป๋อเขิน
ไม่รู้เลยเหรอ
แต่ตอนนี้พี่รู้ว่าตีเขิน
มันก็มีบ้างแหละ
มันมีบ้าง
ซีรีส์กับแฟนๆจะเขินไหมคะ
เขิน
เขินครับ เขินเลยผมว่าแบบเพราะว่าดูจากบทดูจากอะไรอ่ะผมว่า ทั้งเขินทั้งฮา
ก่อนที่จะให้สองคนนี้ฝากสองฝากหน่อยค่ะฝากซีรีส์หน่อยนะคะที่จะได้เห็น ฝากตัวเราลูก
อ๋อครับก็อาจจะขอฝากซีรีส์เรื่องด้วงกับเธอด้วยนะครับนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็เป็นการแสดงครั้งแรกของเราหลาย ๆ คนด้วยครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยววันนี้รับชมกันได้ทางช่องวัน31นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่ง
แล้วก็ไอชี เวลา4 ทุ่มครึ่ง
โอเค
อันนี้ละ
ครับ
ฝากแก๊งเราก็ได้ว่าจะได้เห็นอะไรจะได้ร่วมเชียร์
อะไรนะ
ฝากแก๊ง
ฝากแก๊งเรา
ฝากแก๊ง
เราก็ได้
ก็แก๊งนะครับฉินโต้งคิมครับ ก็อย่าลืมมาติดตามนะครับเพราะผมก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ดูความ นิ่งเงียบแต่ก็แอบซ่าของพวกผมได้เลยครับ
แก๊งนั้นมี friend zone ไหมมีการข้าม friend zone ไหม
อาจจะยังครับ
ไม่มี
เอามาแก๊งนี้นะคะมาฝั่งนี้พี่น็อตพี่ออโต้
เอาเว็บก่อนก็ได้เว็บก่อน
ครับก็
เว็บยังไม่พูด
ฝากแก๊งพวกผมด้วยนะครับ มีด้วงแปะเจมี่ แล้วก็มาวิสครับ
เอาไม่มีวลีเด็ดในการฝาก
วลีเด็ด
ปวดหัว
เวลาเวฟ
วลีเด็ด
เห็นละ
คิด
ยักไปไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่ะพี่น้องพี่ออโต้ค่ะ
ก็ ฝากซีรีส์เรื่องด้วงกับเธอด้วยนะครับ ก็ วันนี้อาจจะยังไม่เห็นตัวแต่ว่าก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆ เพราะว่าบอกเลยว่า EP 1 ก็น่าจะต้องสนุกมากแน่ๆ แล้วก็จะสนุกขึ้นไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
พี่น็อตค่ะลูก
ก็น่าจะพูดกันไปเยอะแล้วเนาะก็ เป็นขอขอบคุณแล้วกัน ก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับที่แบบว่าคอย มา คอยมาทำข่าวคอยมา support พวกเราด้วยครับ แฟนด้วยใช่
ครับ
อ่ะไปก่อน
วันนี้ตอนแรกครับแล้วก็ดูทุกวันไหน
อ๋อโอเคครับ ก็ฝากด้วงกับเธอด้วยนะครับ วันนี้ตอนแรกเลยวันที่31แล้วคือตื่นเต้นมากๆเอาจริงเราตื่นเต้นนะตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่
ตื่นเต้นมาหลายวันแล้วแหละ ก็ฝากด้วยนะครับ ทางช่องวัน31เวลา3ทุ่มครึ่งครับ แล้วก็ไอชีเวลา4ทุ่มครึ่งครับ
ครับผมก็ฝากทั้งแก๊งด้วงแล้วก็แก๊งฉินด้วยนะครับผมแล้วก็มารอดูกันว่าด้วงจะจีบฉินติดตอนไหนนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับก็ถ้ายังไงชอบซีนไหนก็มาคุยกันใน X ได้นะครับ เดี๋ยวพวกเราเข้าไปส่องทุกอันเลย
ใช่ครับ
แท็ก
ครับ
แฮชแท็กของตอนนี้น่าจะเป็นคืนนี้มีด้วงกับเธอ
อ่า
เอ้ย
ไปดู
มีด้วงนะเธอใช่
ใช่ แล้วก็แฮชแท็กของ EP ก็เดี๋ยวไว้ประกาศอีกทีนะครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผม
บ๊ายบายไลฟ์บ๊ายบายไลฟ์ได้ลูกบ๊ายบายได้
ไปกันนะลูกโอเค
ไม่บ๊ายบายอย่างนี้
ไลค์กันนะคะ
โอเคบ๊ายบายกล้องช่องวันนิดนึงสองมือสองมือสองมือเออบ๊ายบาย.